พี่เบิ้ลได้แกล้งแป้งหรือยังวันนี้
ยังเลยค่ะ ลองเลย
ลองเลย
สลบไปเลยอะ แล้วรู้สึกว่าเวลาเราโอ๊ยแกล้งอย่างสะใจ
พี่เบิ้ลอย่าทำหนูนะ พี่เบิ้ลอย่าทำหนู พี่เบิ้ลอย่าทำหนู
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บไหมอะ
โอ้โหกัน
เฮ้ยเบิ้ลแตกปะ
อะไรไหม
แตกปะ
ไม่หนาวเพราะมันโขกตรงนี้ งงของปากเอาเราเจ็บไหม
โอ๊ยแตกปะน่ะ แดงแดง
อุ้ยไม่แตกเลือดหรอเลย
เอาพูดพี่ว่าอย่าทำหนูพี่ว่าอย่าทำหนู กูยอมใจ
พี่ว่าอย่าทำหนู พี่ว่าอย่าทำหนู
กูยอมใจหนูกูยอมใจ
พี่ว่าอย่าทำหนู พี่ว่าอย่าทำไม่ทำไม่ทำ
ปักตะกุยคิสว่าบ้าไม่ได้ หยุดหยุดไม่ได้ไม่ได้ ปึ้งปิว ใครเจอพี่เบิ้ลที่งานบ้างคะ
หอม
ใครเจอพี่เบิ้ลคะ
เหม็นแล้วเนี่ย ใคร
โอ้ไม่มีใครโอ้ยไม่มีใครพูดอะไรเลยพูดแต่คิส
พี่ว่าสระผมไหมวันนี้
โอเคจบไม่ต้องอ่านคอมเมนต์นะเด็กๆอยากได้
มีคนสวมแหวนยังคะ
หยุด แม่ขัดปะแม่ขัดปะ
มันมี
ให้ไปดูกัน